ยิ่งวิกฤตฉันยิ่งต้องได้กำไรจริงๆมันเป็นอะไรที่เราเรียกว่า contrast เนาะมันขัดแย้งมากๆเลยคือถ้าเรามองไปกำไรในช่วงนี้นะมันจะคล้ายๆกับวนกลับมาทำร้ายเรานะสาเหตุที่ห้าครับ
ครับ
สาเหตุที่ห้าที่
ครับเชิญต่อเลยครับ
หลายหลายผู้ประกอบการเลยจุกๆเลยจุกๆเลยคือ
เออ
เลือกเป้าหมายผิดครับการเลือกกลุ่มเป้าหมายผิดมันส่งผลต่อการทำการตลาดผิดทิศทางผิดหมดผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยว่าสมมติเราพวกเราขายสินค้าเด็กแล้วเราก็บอกว่าเราขายเด็กใช่เด็กเป็นคนใช้แต่จริงๆลูกค้าคือผู้ปกครองนะครับลูกค้าคือผู้ปกครองที่มีกำลังซื้อเป็นครอบครัวที่เพิ่ง
เออ อืม ครับ ครับ อืมอืม ครับ
เพิ่งจะแต่งงานเพิ่งจะต้องมีกำลังซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยหน่อยๆแล้วเพราะของของเล่นเด็กราคามันสูง เนี่ยแปลว่าเขาต้องมีฐานะทางทางบ้านเนี่ยระดับหนึ่งที่จะซื้อให้ได้แปลว่าจะเป็นผู้ปกครองที่ทำงานเช้าชามเย็นชามก็ไม่ใช่กลุ่มลูกค้าคุณละเนี่ย
ครับ ครับ อือฮึ
ถ้าคุณบอกว่ากลุ่มลูกค้าเขาคือเด็กนี่ก็เป็นปัญหาแล้วเรียบร้อยหลายผู้ประกอบการหลายคนส่งผลตรงนี้แหละว่าชอบคิดว่าเนี่ยกลุ่มกลุ่มที่ใช้จริงๆอ่ะนั่นคือกลุ่มลูกค้าจริงๆ
ครับ
จริงๆแล้วมันคืออาจจะเป็นคนรอบข้างก็ได้แบบนี้เป็นต้น
ครับ อื
เนาะอันนี้อันนี้เจอหลายคนเหมือนกันต้องกลับไปคิดกันว่ากลุ่มลูกค้าที่แท้จริงคือใครกันแน่
มอืม
นะครับ
มีวิธีการในการที่ ที่จะ เอ่อ กำหนดได้ไหมครับว่า เอ๊ะ คนนี้น่า น่าจะเป็นกลุ่มลูกค้าเราจริง
มันต้องแล้วแต่ธุรกิจเนาะแต่ผมให้ไอเดียของผู้ประกอบการไปเลยว่าใครจ่ายตังค์คือคนนั้นแหละครับ
ๆ ครับ ครับครับ
ง่ายๆคนจ่ายตังค์คือนั่นแหละครับลูกค้า
<laughs> โอเค
เด็กไม่ได้จ่ายตังค์เด็กขอตังค์พ่อแม่มาจ่ายนั่นแหละครับลูกค้าขายคนนั้นครับ
อา ๆ อาๆ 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 ชัดดีนะ <chuckles> เออเป็นคำตอบที่สั้นดี
ชัดเลยครับคนจ่ายตังค์คนนั้นคือลูกค้าครับ
<chuckles> โอเค อา เชิญ เชิญต่อเลยครับ
ครับผม สาเหตุที่หกครับ
ครับ
ตอนนี้อะไรก็ออนไลน์เนาะทุกอย่างมันออนไลน์หมดเลยนะครับพอทุกอย่างมันออนไลน์หมดเลยเนี่ยทุกคนก็จะอินอินนิดนึงว่าอยากได้นั่นอยากได้นี่นะครับเลือกเครื่องมือการทำการการทำการตลาดออนไลน์โดยไม่มีความรู้นี่คือสาเหตุเลย
ครับ อืม อืม
เห็นเขาฮิตอะไรก็ทำเห็นเขาทำอะไรก็อยากทำแต่มันไม่ได้อะมันไม่ได้คือยุคเปลี่ยนนะยุคปัจจุบันเปลี่ยนแนวทางการทำตลาดก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ทำไม่ได้แต่เราต้องปรับตัวแต่ก่อนอะ
ครับ อืม ครับ ครับ
Facebook แค่โพสต์โพสต์โพสต์มันขายได้จริงๆเพราะปริมาณมันขายได้เพราะปริมาณเราโพสต์ในเพจมันก็ขึ้นโพสต์ยังไงมันก็ขึ้น
ครับ อืม
ทำไปทำมามันเป็นสแปม
อืม
Facebook เลยพยายามเกลาให้ทุกอย่างมันอยู่ในรูปแบบที่มันควรจะเป็นแล้วบอกเดี๋ยวนี้ขายไม่ได้เลยก็ใช่ก็คุณทำตัวเป็นสแปมอ่ะอยากขายคุณก็ต้องไปอยู่ในที่ที่ต้องขายของเขาไม่ใช่ว่าทำตัวเป็นสแปมแบบนี้
อืม อืม อืม
นะ Facebook เขาก็ไม่ชอบแหละเหมือนเรานั่งกินหมูกระทะเรานั่งกินหมูกระทะอยู่มีเด็กมาข้างๆแล้วบอกว่าพี่ซื้อกุหลาบไหมพี่ซื้อพวงมาลัยไหม
อืม ครับ ครับ
มัน
ครับ
มันใช่เรื่องเหรอวะตอนนี้มันย่างเบคอนอยู่
มันใช่เออเออ มันใช่เวลาใช่ไหม
เออ
อาๆ
ใช่มันใช่เวลาไหมเนี่ยอย่างเงี้ยบอกพี่ให้สาวไงไม่ใช่มากินหมูกระทะกัน
ครับอืม เอ
เอากุหลงกุหลาบไม่ใช่
อ ๆ ๆ
feel เลยอย่างเงี้ย
อาๆๆ
ตอนเนี้ยถ้าเราโพสต์ขายของใน Facebook ทั้งส่วนตัวทั้งเพจอารมณ์นี้เลยนะฮะเราเลื่อน
ครับ อืม
feed อยู่เราเจองี้มันอารมณ์นี้เลยก็โดนปิดอยู่แล้ว
อืม อื
นี่คือทำไม่มีความรู้แล้วบอกว่าขายไม่ได้ไม่ใช่คุณแค่ไม่เข้าใจถึงบริบทของมัน
ม อืม อืม
บางคนไม่รู้ว่าการยิง ad ยิง ad มันยิงง่ายครับกดปุ่มเดียวก็ยิงได้แล้วนะครับกดปุ๊บละลายเงินทันทีเลยกดเปรี้ยง boost post นี่ปุ่มอาถรรพ์เลยนะฮะ
แต่ข้างหลังมันล่ะ <chuckles> เออๆๆ เออ ๆ อันนี้เห็นด้วยเออ
ผูกกระบาดกดพัวสนุกเลยละลายเปรี้ยงได้ยอดไลค์เพียบยอดยอดขายไม่มีนะครับมีแต่ไลค์
ๆ ครับ อืม อืม อืมๆ อืม
เนี้ยไม่เข้าใจนะไม่เข้าใจแล้วก็ผู้ประกอบการไม่ยอมทำในเรื่องที่ฝืนทำในเรื่องที่ฝืนคืออะไรคุณสร้างแบรนด์สิคุณทำ storytelling หรือยังไม่ทำได้ไหมขอขายเลยเราก็บังคับกันไม่ได้เนาะแต่จริงๆมันต้องทำนะยุคนี้ผู้บริโภคมีสิทธิ์เลือกนะครับ
อืม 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 ครับ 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 อืม ครับครับ อืม
อย่างเงี้ยงั้นการเลือกเครื่องมือออนไลน์ต้องมีความรู้ด้วยจะไลฟ์ไลฟ์ยังไงจะ
อือๆๆ ครับ
TikTok ต้องทำยังไงจะใช้
ครับ
ไลน์โอ
ครับ
เอ ต้องทำยังไงแบบนี้ครับ
ครับ
สาเหตุที่เจ็ดครับที่ผู้ประกอบการเนี่ยจุกๆกันนะครับก็คือไม่ยอมทำ
ครับ
ซี เอส อาร์ ครับ ซี เอส อาร์ ย่อมาจาก Customer Service Relationship อย่างนี้ก็ได้คือมันหลายหลายที่ชอบสร้างนิยามของตัวเองเนาะแต่ว่าซี
ครับ
เอส อาร์ เนี่ยมันเป็นคำรวมๆที่บอกว่ามันเป็นการทำกิจกรรมบางอย่างเพื่อสังคม
อืม อืม
มันไม่ใช่การทำเพื่อยอดขายอย่างเช่น โตโยต้า จะโฆษณาเรื่องถนนสีขาวการทำแบบนั้น
ครับ
โตโยต้า ไม่ไม่มีการยิงโฆษณาเข้าไปในถนนสีขาวเลยแต่เป็นการบอกว่าเขากำลังทำกิจกรรมนี้อยู่ส่งผลให้ยอดขายของ
อืม
โตโยต้า
ครับ
ค่อยๆเพิ่มขึ้นเพราะเรารู้สึกว่าเขาเอาเอาแบบง่ายๆเลยคือเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนดี
ครับ อืมครับ
เรารู้สึกว่าเขาส่งมอบคุณค่าให้กับสังคมแล้วแบรนด์เล็กๆทำได้ไหมทำไปเถอะครับทำไปเลยทำเพื่อสังคมอย่างง่ายๆเลยอย่างอ่ะยอดขายก้อนนี้หัก
อืม ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทำบุญเนี่ยเบสิกสุดๆเลย
อืม อืมอืม
ลองใส่เข้าไปบ้าง
ๆ
อ่าสิ้นเดือนนี้เราจะเอายอดขายบางส่วนส่งมอบให้กับมูลนิธิ
อืมๆ ครับ
เอ บี ซี ดี ภาพลักษณ์คุณจะดูยกระดับขึ้นมาเลยการทำซี
ครับ
เอส อาร์มันคือการสร้างแบรนด์ประเภทหนึ่งครับถ้าเราขายอย่างเดียวคุณก็คือพ่อค้าแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำ
อืม ครับ อืม อือฮึ
ซี เอส อาร์ ควบคู่ด้วยคุณเป็นพ่อค้าที่มีจิตใจที่งดงามขึ้นในสายตาของลูกค้ามันส่งผลจากการส่งเป็นนักบุญใช่ส่งผลต่อการทำ branding ต่อให้บางครั้งคุณรู้แก่ใจว่าบางครั้งคุณสร้างภาพก็ตามแต่ลูกค้าอาจจะรู้หรือไม่รู้ไม่รู้แต่ที่แน่ๆคุณทำไปแล้วแล้วคนที่รับรู้เขารู้สึกโอเคกับสิ่งที่คุณทำแต่คุณก็ต้องรักษาพฤติกรรมของคุณด้วยนะ
อืม เป็นนักบุญ เป็นนักบุญ อา ๆๆครับ ครับ โอเคจริง ครับ จริง ๆ ทำบุญก็ได้บุญแหละ ส่วน ส่วนใครจะมองเป็นสร้างภาพ
ใช่
โดยส่วนตัวนะอันนี้ไม่
เป็นเรื่องของเขาเนาะ
ผม ผมส่วนตัวใน ในเรื่องมิตินี้นะ ทำดีอะไม่ต้องอาย คนอื่นทำชั่วมันยังไม่อายเลย ส่วนทำดีแล้วบอกต่อให้คนอื่นทำ ทำดีต่อเนี่ย ผมก็สนับสนุน อ่า โดยส่วนตัวนะ
ใช่ครับ
เพราะ
ใช่
ก็มองเป็นเรื่องของ ซี เอส อาร์ แหละ เรา เราไปทำบุญมาถ่ายร่งถ่ายรูปก็ไม่เห็นเป็นไร ก็ชวนคนอื่นมาทำบุญ และสำคัญนะฮะ พวกนี้นะฮะ เวลาทำบุญเนี่ย คนอื่นเขาร่วมอนุโมทนาบุญเนี่ย เขาก็ได้บุญด้วย
ทำเป็นเบสิกก็ได้ เช้านี้ตักบาตรเอาบุญมาฝากค่ะ
อืม
เรื่องแค่นี้ทำให้ภาพลักษณ์ดีขึ้นแล้ว
<chuckles> อา ๆ
แบบเป็นโพสต์ง่ายๆทำง่ายๆเอามือถือขาถ่ายทำง่ายๆเลย
อาๆๆอาๆ ครับ อืม
แต่คุณรู้สึกดี
ๆ ๆ ๆ
คุณอิ่มใจ ลูกค้าก็อิ่มใจ
อืม
ลูกค้าก็ขอบคุณค่ะสาธุ
อาใช่ครับ
มากินด้วยแบบนี้เป็นต้น
ใช่ ใช่
ลองเอาไปปรับใช้ดูว่าไอเดียนี้ง่ายมาก
ใช่ ๆๆโอเค
แล้วดีมากด้วยนะ
ดีเลยครับ
สาเหตุที่แปดครับ ก็คือผู้ประกอบการหลายคนเนี่ยชอบมองไปที่กำไรอย่างเดียว มองว่าทำยังไงฉันจะต้องทำกำไรให้ได้มากที่สุด
อือฮึ
ยิ่งวิกฤตฉันยิ่งต้องได้กำไร จริงๆมันเป็นอะไรที่เราเรียกว่า contrast เนาะ มันขัดแย้งมากๆเลย คือถ้าเรามองไปกำไรในช่วงนี้นะ มันจะคล้ายๆกับวนกลับมาทำร้ายเรานะ เพราะอะไร เพราะว่าลูกค้าในปัจจุบันมีสิทธิ์เลือกมากกว่าเดิมครับ
อื ม ๆ ๆ
ลอง ลอง ลองดูตัวอย่างพวกเราเองก็ได้ เวลาเราเลือก Grab Food Food Panda เลือกข้าวนะครับ ข้าวกินมื้อเที่ยงกันแบบนี้
ครับ
เราเลือกกันนานมากเลยนะฮะ
ครับ
ไม่ว่าเขาจะถ่ายรูปสวยยังไง
อืม
ร้านดังไงเราเลือกกันนานมากเลย
อืม
ร้านดังเริ่มไม่มีผลแล้ว สิ่งที่มีผลจริงๆก็คือความอยากกินของเรา
อืม
กับบริการกับรีวิวพวกนี้
ครับ
ถ้าคุณตั้งใจจะเอากำไรเพียงอย่างเดียวอ่ะ คุณก็จะถูกหลุดไปจากวงโคจรนี้อย่างง่ายๆ
อืม
เพราะคุณไม่รู้คุณไม่สนอย่างอื่น
ครับ
ถ้าคุณไม่สนอย่างอื่นเนี่ย
อืม
ลูกค้ารับรู้ได้แน่นอนว่าคุณเอาแต่กำไร
อืม
ปริมาณคุณลดลง
อืม
สินค้าไม่เหมือนกันในภาพ อะไรพวกนี้
อืม
ต่อไปคนก็
ครับ
คนมันมีสิทธิ์เลือกอ่ะ คนมีสิทธิ์มองคุณแค่วิสองวิเท่านั้นเอง
อืม
มันไม่เหมือนแต่ก่อนเนาะ ที่เราไปกดดันเขาได้ว่าจะเลือกไม่เลือกแบบนี้นะครับ
ครับ ครับ อื
แต่จริงมองมองไปที่กำไรมองได้นะ
ม
แต่ให้มองหลังจากระบบเสร็จแล้ว
ครับ
ไม่ใช่มองเป็นอย่างแรก
อืม
มองเป็นอย่างท้ายๆเนาะ
อืม คือถ้าสรุปง่าย ๆ สั้น ๆ ก็คืออย่า อย่าหน้าเลือดจนเกินไป ใน ในยามวิกฤตอย่างนี้
อ่าใช่
อะไรที่พอลดได้ก็ลด อะไรที่พอแถมได้ก็แถม อะไรที่พอจะ service เพิ่มเติมได้ก็ทำไป
ใช้คำว่ามอง มองคุณภาพมากกว่าปริมาณดีกว่า
อาโอเค
ว่าเราขายของดีไปเลย ขายของดีไปก่อน
ครับๆอืมครับ
ขายได้นะถือว่าโอเคแล้วนะครับ อย่าเพิ่งไปหวังจะเอาปริมาณมากๆ
ครับ
เอาให้ประคองให้ตัวเองอยู่รอดก่อนส่วนกระบวนการเติบโตเนี่ย
อืม ครับ
เดี๋ยวเราค่อยว่ากันดีกว่าครับ สาเหตุที่เก้า
เชิญครับ
สาเหตุที่เก้า อันนี้เจอบ่อยครับ เจอบ่อยกับผู้ประกอบการที่ค่อนข้างมีพลัง
ครับ
ก็คือ one man show ครับ
อืม อือฮึ
ทำคนเดียว ลุยคนเดียว
อืม
ไม่ชอบสร้างทีม
อืม
ไม่ชอบสร้างอะไรเลย
ครับ
ขอลุยเดี่ยวนะครับ
ครับ ครับ
ทำได้ไม่ว่าหรอก แต่งานเยอะมันจะไม่ไหวเอา เปิดร้านนึง
ครับ
ทำคนเดียวเลย เปิดเอง
อืม
ทำกับข้าวเอง
อืม
ไปตลาดเอง
อืม
คิดเงินเอง เสิร์ฟเอง
อืม
ถ้าลูกค้า
เจ๊งเอง
ปังก็เจ๊งเองใช่ เหนื่อยเองนอนสลบอยู่หลังบ้านตายเองเลย
<chuckles> อาๆ
ไม่ได้นะครับ
ๆ ๆ ๆ ๆครับ
ต้องยอมใช้เงินส่วนหนึ่งในการสร้างระบบขึ้นมา
อืม
สร้างพนักงานที่สามารถดูแลได้ในส่วนต่างๆ
อืม ครับ
สร้างทีมงานขึ้นมานะครับ
ครับ
สร้างทีมงานขึ้นมา
ครับ
คือส่วนตัวผมไม่ชอบใช้คำว่าลูกน้องเลยนะครับเขาไม่ใช่ลูกน้องเราเนาะ
ครับ อืม
เขาคือทีมงาน
อืม
ไม่มีพวกเขาธุรกิจไม่เกิดเนาะ
อืม ๆอืม
เออไม่มีพวกเขาธุรกิจไม่เกิด
อื มๆ ๆ
เขาไม่ใช่ลูกน้องเรานะ
ครับ
เราก็เป็นคนงานคนหนึ่ง
ครับ
เขาก็เป็นคนงานคนหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยเราอย่าวันแมนโชว์
อืม
เราสร้างทีมงานเก่งๆหลายๆคนน่ะ ธุรกิจเราจะได้โต
ครับ
เราจะได้เดิน
อืม
แบ่งเงินกำไรส่วนหนึ่งให้พวกเขา
อืม
แต่มันเดินด้วยกันทั้งกลุ่ม คุณได้บุญด้วยนะ
อืม
ทั้งกลุ่มได้
อืม ๆ
มีงานทำ ธุรกิจก็เดินหน้า
ครับ
คุณก็ได้กำไรเหมือนกัน สาเหตุสุดท้ายครับ
อืม
ยอดนิยมเลย
ครับ
เจอเยอะที่สุดก็คือว่า ไม่ปรับตัวครับ ไม่ยอมปรับตัวเข้าสู่เข้าสู่ยุคดิจิตอลนะครับคิดว่ายังไงก็ขายได้อยู่แล้วนะครับเหมือนกับคำกล่าวที่แบบว่า
อืม อืมครับ ครับ
digital transformation เนาะ
อือฮึ
เราเคยได้ยินคำนี้บ่อยนะครับปีที่แล้วหรือว่าสองปีที่แล้วคำกล่าวเหล่านี้ก็ได้พูดกันเยอะนะครับเรื่องของ
อืม
digital transformation ยุควิกฤตแบบนี้รีบเลยรีบรีบ transform ไวๆนะแต่ก่อนเราจะเห็นแค่พวกหน่วยงานใหญ่ๆบิ๊กๆตึกบึ้มๆเอ่อองค์กรขนาดใหญ่
อืม อืม ครับ
Enterprise ใช้กันเดี๋ยวนี้ใครก็ใช้ครับใครก็ใช้เพราะทุกคนอยู่ในโลกดิจิตอลนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ผมเคยสอนทั้งผู้ประกอบการแล้วก็นักศึกษาว่าเรากำลังทำการตลาดให้กับโลกที่ใหญ่ที่สุดที่มีขนาดเล็กที่สุดนั่นคือโทรศัพท์มือถือมันคือโลกใบมหาศาลโลกใบที่แบบโอ้โหคนแบบเป็นพันล้านคนน่ะแต่ไซส์มันแค่นี้เองไซส์แค่นี้เองอ่ะเออแปลว่าคุณต้องใส่ใจมันมากๆไซส์นิดเดียวคุณเข้าถึงคนพันล้านคนได้เลยคุณเลยต้องใส่ใจเรื่องดิจิตอลอย่างมาก
Oh my god อะฮะ ๆ อ้อ ครับ อ๋อ โอเค เออ อืม อืม ๆ อืมอืมอืม
จริงไหมฮะเพราะมันโลกมันใบเล็กนิดเดียวคุณจะ
ๆ
capture ลูกค้าเนี่ยคุณมีเวลาแค่วิเดียวเท่านั้นเองคุณยิ่งต้องใส่ใจ
ครับ อืม อืม อืม
คุณต้องรีบปรับตัวครับคุณต้องรีบปรับตัว
อืมๆ อืม
หน้าบ้านหลังบ้านเอา
ครับ
ไอ ที มาจับให้หมดนะครับ ไอ ที มันไม่มี
อืม
error ถ้าโปรแกรมมันไม่ผิดเนาะมันไม่มี
ครับ
human error มันไม่มีคิดเลขผิดอยู่แล้วเอามันมาจับนะครับค้าขายออนไลน์ต้องทำแล้วนะครับ
ครับ ครับ
e-commerce หรือ digital marketing ไม่ใช่ไม่ใช่ทางเลือกนะมันคือทางรอดมันคือทางรอดแล้วคุณไม่ใช้คุณตายแน่ๆคุณมีปัญหาแน่นอนนะครับ
อืม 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 อืมอืม
ใช้แอปเขาบอกว่าต้องใช้แอปมาช่วยก็ใช้ทำ live content ก็ทำเลือกเครื่องมือให้เหมาะสมเพราะหลังจากนี้ไปอีกไม่กลับมาแล้วการตลาดออนไลน์จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตละ
ครับ ครับ ครับ